โอเคมาเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับศิลา แล้วก็พรสวรรค์ นะที่ทุกคนขอเข้ามาอย่างถล่มทลายจนผมทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวโอเค อันนี้ศิลา ของ พี วี พี เอาไหนก่อนดีวะอ๋อ พี วี พี ก่อนนะ พี วี พี อ่าข้ามก่อนข้ามก่อน โอเคอันนี้ พี วี พี หลักการเดิมเลยอันนี้เดิมเลยเหมือนคลิปก่อนอันนี้เลย คลิปเดิมๆอ่าอัพอย่างนี้ไปเลยนะ อัพยาวไปเลย ที่คุณต้องอัพก่อนก็คือ สรรพสิ่งอ่ะเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ก่อน อ่ะโอเค สิ่งที่คุณอัพอันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะอันนี้ผมเอาออกสิ่งบางบางอย่างผมเอาออกมาแล้วเดี๋ยวบอกวิธีเลยแต่ละอย่างเลย ให้คุณอัพอย่างนี้ก่อนอันนี้ พี วี พี วี พี ป่ะวะ อ่าอันนี้ พี วี พี โอเคส่วนของ พี วี พี ให้คุณอัพ ในส่วนของคลิให้หมดทุกช่องเลยให้เต็ม เริ่มจากคลิเลยนะอัพไปเต็มเลย ให้คุณวิ่งเลยซ้ายแล้วก็ขวายาวขึ้นไปเลยแล้วก็อัพสรรพสิ่งอัพสรรพสิ่งไปก่อน ให้คุณไปถึง สิบเอ็ดจุดสี่ ให้ได้ โอเค อัพสรรพสิ่งอะนะถ้าใครมีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสแต่คุณก็ต้องอัพอยู่ดี คุณก็ต้องอัพหมดอยู่ดี เพราะว่ามันสำคัญกว่าคล่องแคล่วอีกด้วยซ้ำอ่ะคุณก็ต้องอัพมัน โอเค อัพสรรพสิ่งไปเสร็จแล้วให้คุณดูค่าพลังของตัวเอง นี่คล่องแคล่วของคุณจะมาว่าตอนนี้มีอ่ะตอนนี้ตอนนี้ผมมีอยู่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ให้คุณอัพ สิ่งแรกก็คือ คล่องแคล่ว ทุกช่องที่คุณมีในโหนด อ่ะเริ่มเลยนะอันนี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะตั้งแต่แรกเลย คล่องแคล่วช่องที่หนึ่งอัพไปหมดเลยคุณเจออันไหนคุณอัพไปหมด อัพ นี่ไม่ใช่ไหนวะ ตึ๊ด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 อ่ะอัพคล่องแคล่วไป ให้หมดทุกช่องเลยนะไอ้คุณอัพหมดทุกช่อง เสร็จแล้ว อ่านี่ผมมีค่าคล่องแคล่วอยู่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คุณดูค่าพลังโจมตีของผม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คุณต้องอัพมันให้ถึง ห้าพัน คล่องแคล่วคุณจะได้ damage มา หก damage หกถึงเจ็ด damage อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอัพในช่องไหน โอเค อัพในบวกห้าสิบเพราะว่าคุณอัพตรงนี้หมดแล้วถูกปะโอเคคุณมาอัพในบวกห้าสิบเลย ปึ้ง ให้คุณอัพอย่างนี้ก่อนนะสมมติคุณแต้มน้อยให้คุณอัพอย่างนี้ก่อน สองทับสามก่อนอ่าตอนนี้ผมมีอยู่สี่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ มาอัพในส่วนของช่องที่คุณมีบวกห้าสิบอีก หนึ่งอันดับ อันนี้เกิน ห้าพัน คุณเห็น damage ที่ดีดนะปะเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นปะมันดีดมาหก damage ไม่ใช่แค่หนึ่งนะมันหก damage เลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องอัพไม่ถึง ห้าพัน คุณจะได้ damage มาเยอะ อันนี้คือ วิธีการที่หนึ่งการเพิ่ม damage เสร็จแล้ว แต้มคุณก็จะเหลือ ทีเนี้ย ให้คุณอัพ คลิกให้หมด เนี่ยคลิปพวกเนี้ย ที่คุณมีในเนี้ย คุณอยากได้คลิกหรือว่าอยากได้ไอ้นี้ดีวะ เอางี้แล้วกัน ผมแนะนำให้คุณอัพไอ้นี้มาก่อนสมมติคุณมีช่องห้าสิบใช่ปะบวกห้าสิบให้คุณอัพ ในส่วนของ ค่าคล่องแคล่วไว้หมดก่อนเลยห้าสิบอัพไปหมดเลย ยังไงก็คุ้มคุณได้คล่องแคล่วไปคุ้มอยู่แล้วเนี่ยอัพไปหมดเลยแค่นี้นะส่วนช่องนี้ไม่ต้องอัพก่อนคุณปล่อยว่างเลย ให้มันเหลือแค่หนึ่ง เสร็จแล้วแต้มแต้มของคุณก็จะเหลือด้านบนให้คุณอัพคลิกให้หมด นี่คลิก อ่าเริ่มอย่างนี้ดีกว่า อัพสองไปหมดเลยสองทับสามไปหมดเลยเผื่อคุณแต้มไม่พออ่าสองทับสามก่อนให้ได้อย่างนี้ก่อน แล้วก็อัพสามไม่หมด ถ้าคุณมีแต้มเหลืออัพไปหมดเลย อันนี้ พี วี พี ทีเนี้ย ผมอะแต้มเหลืออีกหนึ่งพันผมสามารถอัพได้อีกสองอัน สอง node ผมแนะนำสิ่งหนึ่งที่คุณต้องอัพก็คือสมาธิใช้ พี วี พี ได้แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี วี พี ใช้ได้แน่นอน ให้คุณอัพอันนี้ไปก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นผมผมจะอัพตัวนี้ อ่าโอเคผมจะเลื่อน node ให้คุณดูตั้งแต่เริ่มนะเผื่อใครอยากจะบิวตามนี้โอเค โอเคประมาณนี้แล้วก็มาดูในพรสวรรค์ของ หรือว่าเราเอาทีละอันดีวะเอาเอาศิลานี้ก่อน ศิลานี้ก่อนศิลา พี วี อี ต่อ โอเคอันนี้ศิลา พี วี อี ผมเอา node บางอย่างออกไปละเหมือนเดิมเลยอัพไม่ถึง ห้าพัน เห็นปะถ้าเรามีแต้มน้อยอัพไปถึง ห้าพัน ไว้ก่อนเลย เผื่อใครมีอยู่แค่นี้ไงไอ้นี่ผมพูดในกรณีของใครที่มีแต้มน้อย แล้วก็ใครที่มีแต้มเยอะก็อัพในช่องที่เป็นคล่องแคล่วบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันหลักการเดียวกันเลย อย่างเงี้ย อ๋อลืมบอกเราลืมบอกอันนี้ไปว่าคุณต้องมีอันนี้ด้วย อ่ะคุณอัพไปนี้ก่อนนะก่อนที่คุณจะไปอัพคล่องแคล่วไว้เต็มอ่ะคุณอัพไปนี้ได้ก่อนหนึ่งเลเวล อัพไปให้เต็มก่อนนะหนึ่งเลเวล เสร็จแล้วคุณไปอัพคล่องแคล่วหมดเลย อัพคล่องแคล่วหมดเลยนะที่มันเป็นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อัพไปหมดเลย สมมุติใครมี cooldown บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อัพ cooldown ก็ได้เพราะว่า สุดท้ายช่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มอยู่แล้วในการอัพ อ่าโอเคประมาณนี้ แล้วก็แต้มคุณก็จะเหลือให้คุณอัพในส่วนของ Critical ให้หมดทุกแต้มที่คุณมีอยู่ในตัว อ่า ประมาณนี้ ผมเหลือหนึ่งแต้มว่ะ ประเด็น อ่า ตรงนี้ใครอยากอัพอะไรก็อัพได้เลย อ้าวไม่เหลือนี่หว่าหมดพอดี โอเค นี้ของผมหมดละเจ็ดสิบสองแต้ม เจ็ดสิบสองเลเวล โอเค สมมุติใครมีแต้มเหลืออีกก็อัพ ในส่วนของสมาธิก็ได้ หรือจะคุณไปเน้นลด cooldown ก็ได้ เพราะว่า พี วี พี ยังไงก็เอ้ย พี วี อี ยังไงก็ใช้ลด cooldown ถูกปะเนี่ย อันนี้คือ พี วี อี โอเค พี วี อี ยังไงก็ cooldown ก็มีส่วนที่จะทำให้ skill สองเราไล่เร็วขึ้น แล้วก็ใช้ได้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายเราก็ต้องอัพ cooldown อยู่ดีถูกปะในระยะยาวอ่ะเราก็ต้องอัพอยู่ดีลด cooldown เพราะฉะนั้นประมาณนี้ก่อนนี่อัปเดตล่าสุดแล้วนะอัปเดตล่าสุดของศิลา พี วี อี อันนี้ พี วี อี อ่ะผมเล่นให้ดูนะ โอเค อันนี้ พี วี อี มาดูพรสวรรค์ของ Assassin ในส่วนของ พี วี พี และ พี วี อี อันนี้ พี วี พี ให้ใช้มีดวิญญาณเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลย อัพเป็นหลักเป็น main หลักให้ได้ อ่ะอัพอันนี้ก่อนเหมือนเดิมสามอย่างนี้นะสามอย่างนี้นะ พี วี พี คลิสำคัญมากอัพให้สุด อย่าเหลือ เพราะว่า กว่าคุณจะได้คลิมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันยากเนี่ยคุณต้องกินน้ำยาเพื่อคุณจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันมีน้ำยาน้อยอ่ะน้อยชนิดอ่ะที่มันจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือมันต้องเป็นขั้นแบบ ขั้นสีม่วงอ่ะมันถึงจะเพิ่มแบบ สองเปอร์เซ็นต์ ให้เราอ่ะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา เรียกว่าไงต้องกอบโกยได้มากที่สุดอ่ะที่เราสามารถจะอัพมันได้อ่ะเอามันก่อน ลด cooldown เพื่อที่จะได้ใช้เกี้ยวเกี้ยวกราดโอเคโอ้ลิ้นพันไปหมดแล้วครับพี่โอเค แล้วก็ตัวนี้ต้องอัพเพราะว่าเพิ่ม damage ของเกี้ยวกราดอัพไปเลยตรงนี้คุณไม่ต้องอัพก็ได้ไม่ต้องอัพก็ได้ หรือใครแบบว่าไป เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าแบบว่าแบบ พูดในกรณีของคนที่เขามี skill ดาวในชุดด้วยอ่ะผมพูดถึง skill ดาวในชุดด้วย มันมีผลนะกับการอัพ skill พรสวรรค์ ของผมอ่ะชุดผมอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเกี้ยวกาดกับโจมตีรัวโจมตีรัวผมเอามาเพื่อ พี วี อี ตีบอสอะไรพวกเนี้ย อันนี้ของผมส่วนใหญ่จะเป็นเกี้ยวกาดเกี้ยวกาดหมดเลย อ่าอันนี้ต้องอธิบายผลด้วยปะอ่าอธิบายผลดีกว่า ทำไมผมถึงต้องมีเกี้ยวกาดทั้งหมดเลยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าบางครั้งเราสลับจาก พี วี อี แล้วก็ พี วี พี อ่าสองสายเนี้ย มันจะใช้ skill ตรงนี้ไม่เหมือนกัน ที่ผมมาในส่วนใหญ่ชุดผมจะไม่มีมีดวิญญาณอยู่เลย ไปอยู่ในโจมตีรัวเพราะผมเน้นการตีบอสมากกว่า การ พี วี พี ผมรู้สึกว่าการตีบอสคุ้มกว่าการไปเล่น พี วี พี อีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นโจมตีรัวมากกว่า เสร็จแล้ว ข้อดีของการเลือกดาวที่มีโจมตีเกี้ยวกาดสมมติคุณเปลี่ยนเป็น พี วี อี เป็น พี วี พี เนี่ยสุดท้ายคุณก็ได้ใช้เกี้ยวกาดอยู่ดี นะเห็นปะข้อดีมัน เนี่ย คุณก็ใช้เกี้ยวกาดอยู่ดี ทีเนี้ย คุณก็อัพแค่เกี้ยวกาด คุณอัพแค่เกี้ยวกาดก็พอ ไม่ยากเลย อันนี้อัพเกี้ยวกาดได้หมด คุณจะเล่น พี วี อี พี วี พี ได้หมดเลย ทีเนี้ย สมมติกรณีว่าคุณมีดาวที่มันบวก บวกใบมีดคลั่งเดือด เยอะ หมายถึงว่าบวกเยอะมาก บวกเยอะมากในเนี้ย เหมือนมีสักสองสามดาวสี่ห้าดาวอะไรเงี้ยเนี่ยหลายชิ้นเลย สมมติคุณมีหลายชิ้น การที่คุณจะไปเน้นในส่วนของใบมีดคลั่งเดือด นะเล่น พี วี พี นะ คุณเน็ตคุณอัพ skill เนี้ย มันก็คุ้มกว่าคนที่เขาไม่ได้เน้นตรงดาวในส่วนนั้นมาไง อ่าอันนี้กรณีแบบว่าเรา adapt นะ อันนี้เรา adapt ได้นะ ใครที่มีดาวที่แบบ ใบมีดคลั่งเดือดเยอะๆ บวก damage เยอะๆ คุณอัพตรงนี้เลย เพื่อสร้าง damage cri เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ สร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สร้าง damage cri เพิ่มขึ้น สิบสองจุดห้า ถ้าคุณอัพเต็มก็ได้เยอะ อัพไงวะ โอเค ผมไม่รีแล้วกันนะ โอเค ก็ไปดูเอาเองนะ ประมาณนี้ ไอ้นี่กรณีของคนที่มีดาวใบมีดคลั่งเดือด โอเค คุณก็อัพตรงนี้ไป ได้ ตามสะดวกเลย โอเค แล้วก็เราอัพโจมตีเกรี้ยวกราดเพราะตอนนี้ชุดผมมีเด็กโจมตีเกรี้ยวกราดผมก็เลยอัพตรงนี้ โอเค แล้วก็ส่วนนี้ ให้คุณอัพเต็มหรือไม่เต็มก็ได้ อันนี้พูดถึงอะไรวะเนี่ย พี วี อี เอ้ย พี วี พี ใช่ป่ะ โอเค อัพเต็มหรือไม่เต็มก็ได้ นี่แล้วแต่สะดวกทุกคน คุณจะแบ่ง skill ไปไว้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้จะอัพตามผมก็ได้นะ อันนี้ผมแบ่ง skill ไว้ ไว้หนึ่ง แล้วก็อันนี้สามไอ้ที่ต้องอัพอะไม่ว่าจะ พี วี พี หรือ พี วี อี ผมว่ามันแรงขึ้นเยอะเลย ดูจาก damage ของ Critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัพไปเลย อันนี้แนะนำจัดๆโอเค จัดไปทุกคน แล้วก็ใบมีดคลั่งเดือด อันนี้อัพอยู่ดี ต้องอัพอันนี้ ห้ามขาดครับผม ต้องอัพอยู่ดี แล้วก็อัพอันนี้ หรือคุณจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ อ่า ผมแนะนำอีกวิธีนะ ผมก็เล่นแบบ ผมสลับไปไปมา ผมไม่ได้เล่นแบบเดิมนะ อ่า คุณอัพอย่างนี้ก็ได้ พี วี พี อัพอันนี้ออก อันนี้ออก แล้วคุณอัพอันนี้สี่แต้ม เสร็จแล้ว แบบนี้ก็แรง ในกรณีที่คุณสามารถ สมมติคุณไม่มี skill หกนะ และคุณสามารถใช้ skill เนี้ย แค่เนี้ยสี่ skill หรือห้า skill เนี้ยห้า skill เนี้ย แล้วก็พวก ulti อะไรของคุณเนี่ย แล้วฆ่าเขาตาย ถ้าฆ่าเขาตายเนี่ย อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาเลยการที่คุณไม่อัพตรงนี้กับตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเลย ไม่ไม่มีปัญหาเลยเลย แต่ถ้าคุณฆ่าเขาไม่ตาย แล้ว skill พวกเนี้ยห้า skill เนี้ย ให้คุณอัพตรงนี้ไป แล้วก็หวัง skill หกเอา ให้มันช่วยเราในการฆ่าเขา แต่ผมเชื่อแหละ ถ้าคุณมีครบทุก skill คุณฆ่าก็ได้แน่นอน ส่วนใหญ่แล้วนะ โอเค ให้อัพอัพอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้ ให้อัพตรงนี้หนึ่งแล้วนี้สาม โอเค ผมเอาไว้อย่างนี้นะ โอเค อันนี้ พี วี พี อ่าเล่นให้ดูตั้งแต่แรกแล้วกัน อ่า ตั้งแต่เริ่มนะ โอเคอันนี้ผมเล่นสายเป็นสี่สอง ไม่มี cooldown เลย cooldown มีน้อยมาก อัพเท่าที่มี แต่ก็แรงจัดประเด็น โอเค แล้วก็ดูพรสวรรค์ของ พี วี อี กัน พี วี อี มาเลย พี วี อี ไม่มีอะไรเยอะแยะ ผมไม่ค่อยเน้น skill นี้นะ พี วี อี อ่ะ แต่ผมว่า damage ก็คือดีดอยู่อ่ะ ดีดเยอะ ก็เยอะอยู่ดีบอกไม่ถูกกัน มันก็แรงอ่ะ ไม่รู้ทำไม <laughs> ก็งงเหมือน เอาดีก็อัพอันนี้มันก็แรงอยู่ดีอ่ะ ผมอัพอันนี้ไปมันก็แรงอยู่ดีอ่ะ ผมอัพอย่างนี้มันก็แรงอยู่ดี โอเค ให้คุณอัพอันนี้ไปเลย พื้นฐานของโจมตีรัวอัพอันนี้ไป อัพอันนี้อันนี้อัพเหมือนผมไปเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วแต่เต็มหรือไม่เต็มแต่คุณต้องอัพนะ คุณห้ามห้ามไม่อัพนะ แต่คุณต้องอัพ คุณอัพหนึ่งหรือสอง สามแล้วแต่แต่ อย่าเว้นว่างไว้ ต้องอัพอยู่ดี ไม่งั้น damage กูจะหายไปเยอะมากจาก skill นี้ โอเค แม้คุณจะโดนเขาแซงนะ สมมติว่าคุณตีบอสอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ทำ damage อยู่ สมมติคุณอยู่ลำดับที่หนึ่งละบนเนี้ย คุณอยู่ลำดับหนึ่งละ แต่ประเด็นก็คือบอสใกล้ตายแล้วเหลือเลือดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อน damage ขึ้นไปที่หนึ่งเลยอะเพราะคุณไม่มี skill นี้ แต่ที่คุณต้องมีก็คือนี่แหละ damage คุณจะต้องคงที่ด้วย skill นี้ด้วย ในช่วงท้ายของการตีบอส ควรมี แล้วแต่จะอัพโอเค แล้วก็อัพ skill นี้ให้เต็ม แล้วก็อันนี้ โจมตีรัวอันนี้ต้องใช้ว่ะ เลี่ยงไม่ได้เลยอันนี้ต้องใช้อยู่ดี เพราะคุณต้องโจมตีโดนจุดแดงอยู่แล้ว บ่อยด้วยซ้ำอะ บ่อยกว่า skill นี้อีกอะ skill นี้ก็ต้องโจมตีโดนจุดแดงอยู่แล้ว อันนี้เป็นหลัก แต่เนี้ยบ่อยแน่นอน ตามด้วยอันนี้อัพไปเลย หรือจะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเล่นอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะ ถ้าคุณอยากเล่นอย่างเงี้ย คือผมว่ามันแรงอยู่ดีอะ แต่การที่คุณคุณจะเล่นแบบเนี้ย คุณต้องเล่นตรงนี้ด้วยไง เนี่ย เนี่ยคุณต้องเล่นตรงนี้ด้วยอ่ะ แบบไม่รู้คุณจะแบ่งแบ่งแต้มมายังไงนะให้มันเต็ม แต่คุณก็ต้องเล่น skill นี้ด้วยถ้าคุณอยากเล่น skill นี้เยอะๆ เพราะว่าผมว่า skill เนี้ยมันเหมาะกับคนเล่น cooldown ถ้าเราไม่เล่น cooldown ไม่ต้องอัพก็ได้ แล้วเราไปเล่นอย่างอื่น เนี่ยเราเล่นตรงนี้ไปเลย เน้นจุดแดงไปเลย แดงแน่นอนชัวร์ รับประกัน โอเคอัพประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรสอบถามกันเข้ามาได้อีกใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม เดี๋ยวก็สมมุติว่าผมทำคลิปช้าไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช้าจริงนะในรอบเนี้ย เพราะว่าไม่ค่อยว่างแล้วก็สองคือขี้เกียจด้วยส่วนหนึ่ง หมดดีบอสไม่หยุดเลย ล่าท้าทายบ้างโอ้โหกิวชวนลงทุกวัน เช้าบ้างโอ้กว่าจะได้นอน แล้วก็โอเคจบแล้วในส่วนนี้แล้วก็ทุกคนสามารถ กดติดตามกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลยหรือว่า ยังไงอีกอะไรวะโอเค ก็รอติดตามในคลิปต่อไปว่ามันจะมีอะไรอีก ในส่วนของการอัปเดต พี วี พี จริงๆทุกคนสามารถทวงผมได้เลยนะแบบว่าอยากได้บิวอะไรอีกอะ คือแบบว่ากรณีแบบว่า เฮ้ยพี่ผมได้เซ็ตชุดมาเนี่ยผมควรเน้นอะไรดีเนี่ยในชิ้นเนี่ยในเสื้ออะไรเงี้ย ก็ได้เดี๋ยวก็ทำให้ให้อีก แต่อย่าลืมนะเออเออลืมบอกอะไรไปเลยอ่ะคุณต้องมีข้อเป้านะอันนี้นี่ต้องบอกเลยกรณีนี้ต้องมีข้อเป้า เรื่องเสื้อผ้านะบอกแค่นี้ก่อนเลยว่าต้องมีข้อเป้า ต้องอธิบายเพิ่มไหมเนี่ยโอ้โหคลิปยาวอีกประเด็นเอออธิบายกันนะโอ้เอ้ยจะปิดคลิปแล้วโอเค เอามาข้อเป้าก็ได้ทำไมทำไมต้องมีข้อเป้ามาดูในบุกถล่มก่อน คุณจะหาข้าวเป้าได้ก็ต่อเมื่อในสามชิ้นนั้นที่คุณจะได้ข้าวเป้า กับในอัญมณีอัญมณีได้น้อยคุณไม่ต้องหวังพึ่งอะไรเลยคุณไปอัพอย่างอื่นดีกว่าอัญมณีไม่ต้องอัพข้าวเป้าเลย โอเคทำไมคุณต้องมีข้าวเป้า อ่าข้อที่หนึ่งคุณต้องมีข้าวเป้าสี่ร้อยยี่สิบก่อน อ่าถ้าคุณมีสี่ร้อยยี่สิบละ คุณก็โอเคในช่วงแรกคุณสามารถตีฉลามตาย คุณสามารถตีต้นไม้ตายในสี่ร้อยยี่สิบ ง่ายมาก ถ้าคุณสามารถอ่าคุณมีสี่ร้อยยี่สิบคุณสบายเลยเนี่ย แต่ประเด็นก็คือ ถ้าคุณมีไม่ถึงหกร้อยสามสิบล่ะ ในกรณีเนี้ย ข้าวเป้าก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณละ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาค่าเข้าเป้ามาด้วยให้ถึงหกร้อยสามสิบ คุณจะต้องใช้มัน ตียาวๆ ไม่รู้นี้ด้วยหรือเปล่าดูดิ อ่าหกร้อยสามสิบ อ่ามังกรหกร้อยสามสิบเนี่ยค่าเป้าต้องให้ถึงหกร้อยสามสิบ ให้ได้ที่เหลือคุณจะเน้นอะไรก็แล้วแต่ เหมือนชุดเนี่ยได้มาแบบสุ่มแบบออฟแบบว่าโคตรแย่ค่าพลังอ่ะดูดิผมได้พลังกายมาทำเพื่ออะไรเนี่ยคุณดูดิพลังชีวิต เนี่ย ค่าคล่องแคล่วผมหายไปไหนก่อนประเด็น ผมยังได้พลังโจมตีมากๆเลยไม่ได้ไม่ได้เนี่ยประเด็นยากมาก โอเคประมาณนี้จบคลิปละโอเคบ๊ายบุยไม่ต้องพูดอะไรเยอะพูดไปแล้วเมื่อกี้โอ้ปิดคลิปไปครึ่งนึงละแล้วก็พูดต่อ ไอหมอนี่โอเคบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันเด้อ